อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะครับเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้อีกนะครับ3 ปีแล้วผมเห็นว่ามันเยอะแล้วนะแล้วมัน
นี่ยังไม่ได้คลิปแรกเหรอ
ไม่โหลด ไม่ได้คลิปแรก
2011นะ
มีโคตรแรกอีกโคตรแรก โอเคครับ สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม BGCT Channel นะครับผมวันนี้ผมจะมาทำอะไรนะครับ ก็ ผมจะมาย้อนดูคลิปเก่านะครับ ว่ามีคลิปไหนน่าสนใจนะ แล้วอาจจะมีคลิปลับ
คลิปเก่าคลิปแรก
คลิปแรกว่าตอบคำถาม3 ปีที่แล้ว อันนี้ไม่ใช่คลิปแรกนะครับเพื่อนๆสามารถไปย้อนดูได้อีกนะครับ3 ปีแล้วผมเห็นว่ามันเยอะแล้วนะแล้วมัน
นี่ยังไม่ได้คลิปแรกเหรอ
ไม่โหลด ไม่ได้คลิปแรก
2011นะ
มีโคตรแรกอีกโคตรแรก
นี่ stream
อยากเห็นโคตรแรกของแรกวะ
อยากเห็นแบบแรกแรกสุดเลยแรกสุด
จำนวน โหมีกี่หน้าวะเนี่ย ไปก่อนนี่คลิปแรกสุด นี่ปี 2013 คลิปอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยคลิปแรกสุดคลิปแรกสุดหมดเลย
มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่ะทุกคน
โอ้โห
เดี๋ยวนะ My Edit Video ปี
เอาแดงๆส่งเขียว
2013 มาทุกคน ปี 13ฮัลโหล มันคืออหย่าง dislike คืออะไรอ่ะ
พี่ลงคลิปตั้งแต่ตอนกดไลค์เลย
ฉันสร้างวิดีโอเดี๋ยวนะ Maple TV นาน
นาน
My Edit Video
ปีที่ผ่านมา
ฉันสร้างวิดีโอนี้ด้วยโปรแกรมตัดต่อวิดีโอฉันสร้างวิดีโอนี้ด้วยโปรแกรมตัดต่อ กูลงคลิปนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่วะ ฉันสร้างวิดีโอนี้ด้วยโปรแกรมตัดต่อ YouTube ใครมันทำว่า YouTube ทำบ้านเนี้ย คืออะไรจะสื่ออะไร คือจะสื่ออะไรอ่ะ
เออพี่ตอนนี้ โอ้โห ตอน2013นี่พี่อายุเท่าไหร่เนี่ย
โหไม่รู้อ่ะตอนเนี้ยม.6 อ่ะตอนเนี้ยม.6
โอ้
2013ไอ้เหี้ยอนุบาลเลยมั้ง ไม่มีอะไรเลย
แล้วเขาทำเพื่ออะไร <laughs> ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่รู้ ดูดิคลิปที่2 คือ
ไม่มีอะไรเลย
สอนใช้ Photomath อ่ะ คือตอนนั้นแบบเริ่มมี
ใช้
อันนี้คือปี 2016 แล้วนะปี 2016 แล้วนะคนดู75 คนนะ
ผ่านมาหลายปีไม่ได้ลง
แต่
คลิป
แล้วดู intro มึงดูแล้วมึงดู intro
intro
โอ้โห ตอนนั้นยังใช้ AirShou บันทึกภาพ
ใช้ PowerPoint ทำ
ไม่ตอนนั้นยังใช้ AirShou บันทึกภาพในมือถืออยู่เลย
ก็กล่าวสวัสดีกันด้วยนะก็อยู่กับ
ใช้มือถือโคตรกาก
ครับ
โอ้พี่
เปิดกล้อง
วอสซาทีวีนะครับ
นี่ มีการดับตรงหน้านะ
บังเอิญว่าผมจะมารีวิวครับ
เฮ้ยมีการเปิดกล้องอะ
แอปอัจฉริยะนะครับ Photomath นะครับ
แอปอัจฉริยะ Photomath ว่ะ
มีการเปิดกล้องอะดูดีนะพี่
โอ้ยกูไม่ไหวแล้วไปตักน้ำแบบ คือแม่งโคตรโคตรจริงนะ ตอนแรกว่าจะทำเป็นไลฟ์สดแล้วก็แบบเปิดคลิปเก่าดูอะไรอย่างนี้แต่ว่าคงไม่มีคนดูหรอก โอเคมาดูคลิป Photomat กัน
อัจฉริยะคิดเลขเองนะครับ ก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่าจะ นะครับแอปอัจฉริยะเนี่ยนะครับเราจะ
เราไปดูเลย
มันใช้กันยังไงนะครับเดี๋ยวจะ
ชอบเสียงอ่ะ เสียงเด็กมากเลย
สอนวิธีการใช้ของมันนะครับไอ้หลายก็เด้งจังวะ ไอ้หลายก็เด้งจังวะ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับว่า
แต่ไม่ปิดการแจ้งเตือนด้วย
เด้งจัง
วิธีการใช้แอปอัจฉริยะเป็นยังไง อย่างแรกนะครับ
ไม่ปิดเลยเนี่ย
เข้า Play Store นะครับ
คือตอนนั้นยังแบบ ยังไม่รู้ว่าภาษาดูดิยังตั้งรูปโปรไฟล์เป็น
แบบภาพเอียงอ่ะภาพเอียงด้วย
หน้าเด็กอะตอนนั้นคือโคตรเด็กอะเด็ก เด็ก
เด็ก
จัดอะ
เด็กจัดเลยตอนนั้น
นะครับสืบลงไปเลยครับ
โคตรเด็กเลยตอนนั้นโคตรเด็กเลย
ยังหน่อมน้ำเลย
ปี2016อะ
แล้ว
เดี๋ยวลองขยับมา
ชอบตรงที่แบบ ที่รู้จักแบบเอารูป
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ย
ตอนต่อไปครับ
นะคืออะไร
6 วิ6 วิอะไรวะ
ตอนต่อไปครับ
6 วิ6 วิ20คนเลยเหรอ
อะไรเนี่ย6 วิ
6 วิคนดู20คน
โอ้20 คน6 วิโอ้
โอ้ my god อะไรอะ
อะไรเนี่ย
อีหยัง
อะไรเนี่ย
อีหยัง
คนดูด้วย
อีหยังคืออะไรวะ เอ้ยทุกคนครับ
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวเราลองเปลี่ยน
20 วิว
20วิว20วิว6วิ
อันนี้49
ยังชอบเลยว่ะทุกคน EP 1สอนการถ่ายทอดสดบนโทรศัพท์อะไรวะไหนดูสิ น่าจะคลิปสอน intro โอ้โห
Intro มันแฮก
ก็
เกอร์ 101
สวัสดีกันด้วยนะครับที่สัญญากันเอาไว้ว่า
อะไรเนี่ย มาอีกแล้วนะครับ
จะมา
ดูหน้า
หน้าแบบ
สอนการบอดแคสต์นะครับสอนวิธีการ
แบบ เด็กๆเลย เด็กเลยอ่ะ
นะครับ
ไลฟ์สด
ถ่ายทอดสดบนโทรศัพท์นะครับที่สัญญากันเอาไว้
อันนี้ เป็นการเปลี่ยน background แบบ
เดี๋ยว
โปเกมอน
เราไปดูกันเลยนะครับ โปรแกรมที่จะ รีวิวชื่อว่าโปรแกรม
โปรแกรมอะไร
เข้าที่ Play Store ก่อนเลยนะครับอย่างแรก
โปรแกรม
นะครับ Play Store
โปรแกรม Play Store เอาอย่างชอบเลยโปรแกรม Play
โปรแกรม สตอไม่
เข้าไป Play
Store
บอกชื่อมาละ
Store นะครับ
ไอ้เรา
โปรแกรม
จะอธิบายที่หลังนะว่าเข้าแล้วทำอะไรบ้าง
บอกโปรแกรม Play Store อย่างชอบเลย
เข้าแล้วเขียนตัว G นะครับ
ไม่ได้บอกชื่อแล้วบอกโปรแกรมในสโต
นี่นะครับ
โอ้โคตรนานอะจีแล้ว
โอ้
โปรแกรมมันก็ชื่อว่าเดี๋ยวสักครู่ครับ
นานจัด
อะไรมีการเปลี่ยนอะไรเนี่ย
สักครู่สักครู่
โปรแกรมก็ชื่อว่า GUSHER ครับ
ตอนนั้นยังอ่านอังกฤษไม่ออกเลย
ไม่อ่านมาเลยล่ะ พูดเป็นชื่อ
S
ตอนนั้นยังโง่อังกฤษเลย
จริงเหรอ
ครับนี่นะครับ
เออ
G U S
Screen Broadcaster นะครับ
แบบ G U S
โปรแกรมนี้นะ
H E R
ยังอ่านสะกดเป็นตัวอยู่เลยอะสภาพกูในตอนนั้นอะ
นี่ครับโปรแกรมแรกเลยครับ ครับเสร็จแล้วพอ คุณ
ก็ เออ
เสร็จแล้วคุณก็กดเปิดเลยนะครับกดเปิด
หลายปี 2016อ่ะ
โคตรนานอะนานมากอะ
นานมาก
เขย่าเขย่า
ทวิต YouTube
นะครับก็
Hitbox อะไรเนี่ย
นะครับ มี3ตัวนะครับก็ได้เกตสวิต YouTube ก็
สวิตสวิต
บล็อกครับ
สวิตสวิตเธอ
ทวิต
สวิตไอ้เหี้ยตัว S เหรอ
พี่มาจากไหนพี่
นี่มันทวิตนี่มันตัวที อ่านสวิตเอาต้องปืนเลยครับ
อาจจะลิ้นไก่สั้นนะเปล่าแบบอาจจะพูด
แม่ผมจะใช้ YouTube นะเราใช้
เออแต่พูดไม่ชัดเปล่า
ไม่ชัดอะไร
ถ่ายทอดสด
เออ
ว่า
สตรีมมิ่งได้นะครับ
เออสวิต
ตรงนี้เราใส่ชื่อนะครับแล้วก็ใส่ description ก็คือคำอธิบายนะใส่คำอธิบาย เสร็จแล้วกด create event นะครับ
เออ ปวดหัว
พี่บอกดูต่อไม่ไหวแล้ว
กวนกายศาสตร์ EP 1ไอ้ยักษ์กวนกายศาสตร์ EP 1กูต้องนั่งลบ
สวัสดีนะครับวันนี้ก็อยู่กับรายการของ PPTV นะวันนี้ก็จะมา
นั่งมานั่งลบคลิปเก่าแล้วเนี่ย โคตรเยอะเลย
ทำไมอ่ะไอพี่เก็บไว้เป็นความทรงจำ
ดูกวนกายศาสตร์นะเดี๋ยว
โอ้มันทรงจำเกินโคตรทรงจำเลย
หลายปีเลยนะ
โอ้ตอนนี้แม่งนั่งกวนกายศาสตร์เลยไอ้ชิบหาย
นั่นอะไรเนี่ยพี่
กวนกายศาสตร์เลย
ไล่แบบ
อ๋อ
เออ โคตรนานอ่ะตอนเนี้ยคือแบบ
เออ พี่ก็อัดคลิปคนอื่นก็มอง แบบ
ทั้งหมดนี้คือขอการอนุญาตถ่ายหมดแล้วนะครับนะไม่มีการละเมิดอะไรเนาะ
ทำอะไร
EP 2กวนกายศาสตร์ที่2 EP อะครับ
นี่พี่สองก็มี
ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
โอ้โหถ่ายแนวตั้ง
กับ
ตอนนั้นกูยังถ่ายแนวตั้งอยู่เลยปกติเขาทำคลิปก็ถ่ายแนวนอนกันกูถ่ายแนวตั้งไงเหี้ย <laughs> โคตรต่างโคตรต่างอะไป ต่างมากอะ
วันนี้เราก็อยู่กับกวนกายศาสตร์ตอนที่ 2นะครับ
อย่างนี้ก็ควรเอาไปลง พี่กดแรกเลย เอาไปลงแบบ
กวนกายศาสตร์ตอนที่ 2นะครับ
พวกอะไรนะ story อ่ะ story ของ YouTube อ่ะ
โอ้ยเจ๊สดที่หน้าใหญ่เลย
อืม น่าจะเอาไปลงเพราะมันลงในเราตั้ง
โอ้โหเกินไป
เดี๋ยวเพิ่งโหลดเดี๋ยวผมมาฟัง นะเดี๋ยวเราดูนะ
อืม
คือตอนนั้นน่ะโคตรโคตรโคตรเกินอ่ะคือตอนนี้คือคุณภาพวิดีโอเนี่ยคนละอย่างกันคือตอนนี้ภาพไม่คุณไม่ชัดเลย
เกิน
บ้างได้กวน
คือแบบตัดต่อ
อืม
240p ไอ้เหี้ย 240ภาพชัด
ภาพเบลอ
240p อ่ะตอนนั้นอะ
ดู
อะไรวะเนี่ยกินน้ำกินโซดากินอะไรวะน้ำเขียวโซดากินผสมชาเขียวอะไรวะ
กินโซดา
อะไรวะเดี๋ยวอะไรอะ
ลองดูลองดู
เฮ้ย intro
น้ำเขียวเฮ้ยอันนี้ intro สวยนะ ผมรู้เลยก๊อปมาใช่ไหม
ครับ อยู่ด้วยเลย กินอะไรอ่ะอันนี้น้ำเขียวผสมอะไร น้ำเขียวโซดากินผสมชาเขียวคืออะไรวะ ฮะ เขียวโซดากินผสมชาเขียวคืออีหยัง
โอ้โห ทำไมมันมีภาพหนึ่งมันเหมือนตัดแบบนี้ไม่รู้เลยเป็นรอยตัด
ใช่ภาพไม่ชัด
ดูฝั่ง ฝั่ง ซ้าย
เดี๋ยวบางคลิปผมต้องข้ามนิดนึงนะครับ
ก็ดูดี
มีคลิปปิดรายการเสนอมีคลิปไหน
ไปดูแบบคลิปใหม่ๆบ้างพัฒนาการเป็นยังไงบ้าง
นี่ตอนนี้
intro เปลี่ยนไปทุกคลิป
พัฒนาการเริ่มมานะครับพัฒนาการตอนนี้เริ่มมานะนี่ LINE Rangers ครับ LINE Rangers เราเจอแล้วครับคลิปแรกที่เรา cast เกมครับคลิปแรก ที่ผม cast เกมนะครับ
ไหน ดูหน่อยดูหน่อย
LINE Rangers นะครับบอกสูตรสุ่มกาชานะครับ คลิปนี้บอกสูตรสุ่มกาชา คลิปนี้นะทุกคน
บอก
สวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อันนี้
นี่คือคลิปแรกที่ cast เกมครับทุกคน คลิปแรกจริงๆ
เรื่องเกี่ยวกับสูตร Data ในการกด
เฮ้ยดูดีนะพี่
ก็คือ
คือ
แต่ภาพมันรู้สึกเบลอๆ
จะมาบอกสูตรสุ่มกาชาสูตรแล้ว
กดยกเลิกไป5 ครั้ง
คนต้องมีแล้วไป
การกดยกเลิกไป5 ครั้ง
ไลเรนเจอร์
นะ แต่ถ้าเกิดใครกดยกเลิกไป5 ครั้งสุ่มออกมาได้
บอกสูตรสุ่มกาชาลองข้ามดู มีอะไรไหม
บอกสูตรสุ่มกาชา
นี่มีแบบวิดีโออัด เดี๋ยวบอกสูตรอะไรเนี่ย
เนี่ยคลิปนี้คลิปแรกเลย โคตรคลิปแรก
เอาจบแล้ว
โคตรคลิปแรกอะเรามึงดู
แล้ว
intro นะ
อะไร ไลค์ เขย่าปวดหัวไหมเนี่ย
intro เอาโทรดิไม่ใช่ intro โคตรโคตรเกินเนี่ยอะไรวะตะลุย stage 2002
มีคนดูกี่คนอ่ะเฮ้ยมีเยอะนะ89คนนะพี่
คุกเขา 89 คนเลยนะคนเยอะนะ
89คน
นี่ครับคลิปนี้คือคลิปที่คนดูเยอะมากที่ถึงที่สุดของช่องเรานะครับ
จริงเหรอ
32,492 วิวนะฮะ โอ้ขอบคุณคนดูมากเลยครับที่ดูขนาดนี้เนาะคือ นี่ครับคือคลิปแก้ไขตรวจพบการวางฮะ
เดี๋ ยวคลิปอะไรดูคลิปอะไร
คลิปสอนอันนี้เป็นคลิปสอน
แก้ไขตรวจพบอะไร แก้ไขตรวจพบการ
ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะวันนี้
ว่าง อะไรน่ะ
ผมจะมาการ
ว่างฟอนหน้าจอ
เห็นมี
ภาพเริ่มชัดขึ้นคลิปนี้ภาพเริ่มชัดขึ้น 720p เริ่ม 720p
หลายคนบอกว่า
คนดู 32,000
ก็ดีนะ
คนไลค์137
ต่อ เฮ้ย20,000
30,000อ่ะ แล้วมึงดูคอมเมนต์
30,000
ลองดูคอมเมนต์นะ3 ปีเพิ่งเด้งขึ้นมาให้ดู
จริงดิ
ขอบใจมากเครียดว่าจะอดเล่น RoV ขอบคุณมากครับตอนนี้โทรศัพท์แฟนไปเลยโอเคขอบคุณครับขอบคุณค่ะเครียดหนักเลยตอนที่เป็น ขอบคุณนะครับหัวเราะไปหลายครั้งแล้ว
เฮ้ยคนดูเยอะจัดอ่ะคนดูเยอะจัดก็เพราะคลิปเนี้ย
30,000อะ พี่บอกเลยช่องกูดังกว่าคลิปนี้เลย เสียงเพลงดังเกิน โอเคผมใช้ก็ได้
มันไม่ได้
เพลงเบาอยู่โอเคว่าชอบใจหมดเนาะโอเคครับขอบคุณครับโอ้โหเยอะมากเลย ทำตามทุกอย่างแล้วมันใช้ไม่ได้อะค่ะ ใช้ไม่ได้ก็เสียดาย ดังเกิน ถ้ามันทำแล้วมันใช้ไม่ได้นี่ก็ไม่รู้แล้ว ผมก็ทำตามทุกอย่าง เป็นตัวดังเกินนะครับมันดังเกินไปไล่กดใจทุกคนเลย น้องจ๋าพี่ขอบใจน้องว่าก่อนรับถือเลยคลิปนี้3 ปีเลยนะครับทุกคน เยอะมากเลยนะ ใช้กับ Oppo อะครับแก้ไม่ได้ วิธีการที่น้องแนะนำโอเคเลยครับแอปที่ป้องกันไวรัสต้องถอนการติดตั้งไปก่อนทั้งหมดพอลงแอปใหม่ต้องการแต่ขอบคุณความรู้ด้วยนะครับที่ให้มาเนาะโอเค
แต่มันก็หลายปีนะ2017
รีวิวเดบิโลดอนกับสโนมิกุ
แต่คนเยอะจัดอะ คือเด่นอยู่อ่ะอันเดียวอ่ะเนี่ยยอดคนดูอ่ะเฮ้ย500คนทำสอนน้ำเสียง
โอเคครับทุกคนก็เดี๋ยวขอหยุดไว้แค่นี้เราก็ตัดก่อนนะครับสำหรับ
ด้านบนที่ด้านบน
part ที่1นะครับผมจะทำเป็น part ไปเนาะ ก็
ครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืม
จะได้ดูแบบวิวัฒนาการ
ใช่ครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมอยากให้ผมทำ part 2ต่ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด sub จะกระทืบไลค์ด้วยนะครับทุกคน ผมจะได้ทำอีกนะทุกคน เดี๋ยว จบคลิปแล้วทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วกด subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเป็น part ที่2เนาะ สำหรับวันนี้สวัสดีครับไปละบาย
บ๊ายบาย